เกื้อกูล
แบ่งปัน
บรรเทาทุกข์สวพ91เราเพิ่งได้ เป็นสายใยเชื่อมถนนทุกเส้นทางน้ำใจมอบให้กันไม่เคยจืดจางสวพ91เราเพิ่งได้
รถติดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรีบมา ไม่ใช่เรื่องยาก รักทุกชนิดไม่ว่าจะมีสักกี่ล้อไม่เคยไม่ท้อ คนหายเงินหายของหายพวกเราจะทางสบายสบาย
ยำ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 ข่าวค่ำ
FM91 Trafficpro.
เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้ 2 ทุ่มกับอีก 8 นาทีนะคะ กลับมาอยู่ในช่วงของยำข่าวค่ำนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณตั้มนพรัตน์ธนรุ่งเรืองกุลค่ะ
สวัสดีครับคุณหนูนาครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับไลฟ์กันแล้วเช่นเดิม
ค่ะ
5 ช่องทาง อัดมาที่ FM91 Trafficpro นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะวันนี้หลายข่าวนะคะนะคะก็มีทั้งเรื่องของฝุ่นที่ต้องมาเตือนกันเดี๋ยวมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่องของเพลิงไหม้ก็ยังมีแล้ววันนี้มีเพลิงไหม้หนักเลยที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
ใช่ฮะ ถูกครับ ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอะไรอีกอะ
บ้านแพ้วใช่ไหม
เหตุที่สัตหีบ
ใช่เหตุถังแก๊สระเบิด
เป็นงาน ที่วัดแห่งหนึ่งจัดเป็นวันแรกเลยแล้วก็ถังอัดแก๊สระเบิดหูปรากฏว่า มีคนเจ็บ หลายคนเหมือนกันแล้วก็คนที่อยู่ในงานก็ช็อกอะแบบงงแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมาเล่ากันนะคะแล้วก็รวมถึงที่วันนี้สอบสวนกลางมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการไปตรวจยึดยาสเตียรอยด์อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากมาพูดกันหน่อยแล้วก็ไปต่างประเทศที่
ใช่ใช่ ครับ ใช่ฮะ ถูกครับ จริงจริง ครับ
อินเดียค่ะนะเขามีเทศกาลล้างบาปกันแล้วปรากฏว่า
วันนี้เห็นว่า ใช่ใช่
คนเยอะมาก
ถูกครับแล้ว
เหยียบกันเสียชีวิตเลย
จำนวนเยอะด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกัน
อ่ะเริ่มต้นเรื่องของฝุ่นเลยค่ะคุณนพรัตน์วันนี้เป็นไง
ครับ ก็ วันนี้ ก็โอเคแต่ก็ยังมีบางเขตบางพื้นที่เป็นสีเหลืองบางเขตบางพื้นที่เป็นสีส้มอย่างช่วงเวลา10ต้องบอกว่า
ค่ะ
ภาพที่ขึ้นเห็นในอินโฟกราฟิกก็คือเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วแนวโน้มเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกระลอกนะฮะสำหรับฝุ่นในพื้นที่กทมเพราะว่าทางกทมเองก็ออกมาเตือนว่าค่าฝุ่นจะกลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้30 มกราคมไปจนถึง 5 กุมภาพันธ์นะเนื่องจากว่าเกณฑ์ระบายอากาศไม่ดีแล้วก็ยังคงกำชับเรื่องของการงดเผาจับรถควันดำเผาในที่โล่งส่วน 15 จังหวัดค่าฝุ่นเกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโอ้มีหลายจังหวัดนะทั้งกาญจนบุรีนนทบุรีพิษณุโลกแล้วก็ระยองด้วยนะครับก็ดูกันหน่อยฮะทางกทมเองเขาคาดการณ์อย่างที่ผมเรียนไปแหละว่าในพื้นที่กทมเนี่ย 7 วันข้างหน้า ค่า PM 2.5 จะกลับมาสูงแล้วก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพด้วยนะฮะโดยสำหรับวันนี้สถานการณ์ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 32.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางสีเหลืองแล้วก็เกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มจำนวน 12 พื้นที่ด้วยกันนะคุณหนูนา
อืม
ก็ช่วงนี้คือยังคงเน้นย้ำดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแล้วก็ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งรวมไปถึงงดการเผาพร้อมจับตารถควันดำการเผาในพื้นที่โล่งหากพบนะฮะก็สามารถแจ้งเบาะแสผ่านทางทรอฟฟี่ฟองดูหรือสายด่วน199ได้ นะครับ
อืมนะคะย้ำนะคะ30
30 จนถึง 5 กุมภาพันธ์ก็เพราะว่าเนี่ยดูข้อมูลจากศูนย์
มกราถึง5 กุมภาพันธ์
สื่อสารของกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยเขาก็คาดการไว้โอเคพรุ่งนี้ยังมีบางแถบที่อาจจะเป็นสีเหลืองแล้วก็บางพื้นที่เป็นสีส้มแต่หลังจากนั้น
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปจนถึงวันที่5กุมภาพันธ์ก็คือจะเป็นแบบสีส้มเลยคุณ
อื
น่าเป็นห่วงอยู่นะช่วงนี้ก็หลังจากดีอากาศเริ่มดีขึ้นแค่ประมาณ
ม
2-3 วันเองนะคุณหนูนะ
อืมอืม
เดี๋ยวกลับมาเจอแบบนี้อีกแล้วนะฮะ
ใช่นะคะเขาบอกว่า
ครับ
ที่เตือนกันเนี่ยนะเขาบอกว่าการระบายอากาศมันอยู่ในเกณฑ์อ่อนแล้วก็มันจะมีการเกิด
ครับ อืม
inversion ใกล้ผิวพื้นอย่างต่อเนื่องก็
อืม
สงสัยว่า inversion คืออะไรไม่ค่อยได้ยินนะคะ
อืม
ก็บอกว่ามันเป็นแนวชั้นบรรยากาศนี่แหละ
อ๋อฮะ
นะคะที่จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ากั้นไม่ให้อากาศจากชั้นที่ต่ำกว่าไหลสูงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนอากาศมันกด
ครับครับ ครับ อืม
พอกดปุ๊บมันไม่มีลมอีกใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ฝุ่นเนี่ยมันสะสม
ใช่ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันอย่างวันนี้นะคะล่าสุดตอน1 ทุ่มนะคะก็ยังเป็นสีเหลืองแล้วก็ยังมีสีส้มนะ5 เขตก็คือหนองแขมยังนำอันดับ1แต่ว่าค่าไม่สูงเท่าไหร่ก็ 41.2
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่
แล้วก็อันดับ2เป็นเขตพระโขนงเขตคลองสามวาเขตภาษีเจริญแล้วก็เขตสายไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังคงต้องดูแลสุขภาพกันต่อไปนะคะซึ่ง
ครับ อืม อืมใช่
จนถึงตอนนี้เห็นบอกว่าทางกทมก็เป็นห่วงนะพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางมีการแจกหน้ากากไปละประมาณเกือบ400,000
ใช่ครับ ใช่
ชิ้นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอย่างที่บอกแหละก็เดี๋ยวเช็คกันไปเรื่อยๆเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
ถูกครับผม ใช่ครับคุณหนูนาครับอ้าว
อ่ะ
ตอนระวังกันหน่อยในช่วงนี้นะครับ
ต่อที่เพลิงไหม้เลยค่ะ
เพลิงไหม้
วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้นะคะก็จะมีเพลิงไหม้หลายจุดที่เราได้ยินกัน
อืม จริง
แล้วก็ตั้งแต่จริงตั้งแต่ช่วงก่อนตรุษจีนแล้วแหละช่วงอากาศแห้งนะคะก็ไหม้บ้านไหม้โรงงานอะไรต่างๆแล้วก็ช่วงตรุษจีนก็รณรงค์กันว่าเอ้ยเรื่องการจุดธูปจุดเทียนอะไรต่างๆนะ
ครับ อืม
วันนี้ก็เป็นเพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลขยะซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านแพ้ว
ถูกต้องครับ
สมุทรสาครปรากฏว่าโอ้โหตอนที่รับแจ้งเนี่ยเห็นภาพนะคะมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นโกดังอ่ะนะใหญ่เลยนะคะแล้วก็ควันเนี่ยดำมืดเลย
ใช่
อืม
กลุ่มควันนี่คละคลุ้งลอยสู่ท้องฟ้าจำนวนมากเลยทีเดียวนะทั้งนี้เนี่ยคือเหตุการณ์เนี่ยไล่ไปตั้งแต่ช่วงประมาณสัก
ค่ะ
10 โมงเช้าเนี่ยของวันนี้ทางตำรวจของสภ.บางโทรัฐเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้เป็นลักษณะโกดังเก็บพลาสติกรีไซเคิลนะประเภทเปลือกสายไฟนะอยู่ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครก็ทางเจ้าหน้าที่เขามีการประสานรถเข้าไปที่เกิดเหตุคือ ข้างในอะคุณหนูนาคือมันเป็นภายในซอยมันเป็นซอยขนาดเล็กก่อสร้างเป็นโกดังขนาดเป็นโกดังสินค้าขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณสัก15ไร่ แบ่งเป็นหลายโกดังต่อเนื่องกันประมาณ 7-8 โกดังแล้วก็มีลานกว้างด้านนอกที่ใช้เป็นพื้นที่เก็บกองพลาสติกรีไซเคิล โอ้เพลิงเนี่ยลุกไหม้แบบรวดเร็วเนี่ยถ้าเห็นตามภาพเราจะเห็นเลยว่ามันลุกไหม้รุนแรงมากนะครับโดย เนื่องจากว่ามันเป็นวัสดุที่อยู่ในโกดังแล้วก็ด้านนอกโกดังเนี่ยมันเป็นพลาสติกประเภทยางหุ้มสายไฟนะซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วยก็ มีการประสานรถดับเพลิงโอ้จำนวนหลายพื้นที่เข้ามาระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนะโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็คือคุณนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์นะฮะพร้อมด้วยทางป้องกันจังหวัดก็มีการลงพื้นที่แล้วก็ติดตามเหตุรวมทั้งไปถึงการสั่งการอย่างใกล้ชิดนะก็ได้มีการประสานรถแบ็คโฮเข้ามาในพื้นที่เพื่อเร่งเคลียร์กองพลาสติกเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ส่งผลให้มีกลุ่มควันสีดำขนาดใหญ่เนี่ยคือลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลยคุณหนูนา
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะนั่นแหละครับ
คือพอได้ยินข่าวว่า
อืม
ไฟไหม้โกดังไฟไหม้โรงงานรีไซเคิลเนี่ยโอ้โหเราแบบเขาเรียกอะไรนะเรานึกแบบภาพเลยว่ามันจะต้องแบบควันดำมืดมันจะต้องควบคุมยากแน่นอน
อืมใช่
แล้วก็ต้องไปดูอีกว่าพื้นที่โรงงานโกดังนั้นเนี่ยมันกว้างใหญ่ขนาดไหนมันเก็บนะขยะรีไซเคิลอะไรพวกนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์มากน้อยขนาดไหนก็ปรากฏว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะ
ครับ จริงจริงใช่ใช่ใช่
แล้วก็เท่าที่เช็คไปเนี่ยก็ยังคุมเพลิงไม่ได้นะคะเพียงแต่แค่ว่าคุมให้อยู่ในวงจำกัด
ครับ วงจำกัดอืม
ไม่ได้แบบว่าลุกลามอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในส่วนของเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกระทบกับคนในพื้นที่บ้านแพ้วสมุทรสาครหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงขนาดไหนใครที่ชมไลฟ์กันอยู่ในพื้นที่ก็อาจจะนะทักทายเข้ามาหรือว่าอาจจะบอกหน่อยว่าตัวเองได้รับผลกระทบไหมมีการแสบจมูกอะไรยังไงหรือเปล่าหายใจติดขัดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ อืม อืมอืม ใช่ใช่นะฮะก็
อืม
เห็นบอกว่าทางอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ระบุเอาคร่าวๆนะตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือขอเป็นโกดังสินค้า แต่เห็นบอกว่าก็มีการเอาเครื่องจักรเข้ามาประกอบการนะซึ่งเครื่องจักรที่ใช้เนี่ยมันก็เข้าข่ายเป็นโรงงานด้วยซึ่งยังไม่ได้รับอนุญาตไม่มีใบอนุญาตประกอบการนะ
ที่สำคัญนะบอกจริงๆพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยค่ะ
อืม โอ้
ถ้าจะขออนุญาตจริงๆก็ขอไม่ได้
ฮะ
แล้วอย่างนี้ยังไงก็ต้องไปสอบกันสิ
ใช่ใช่
ว่า มีใครรู้ไหมเจ้าหน้าที่ทราบหรือเปล่าหรือเขาลักลอบทำหรือยังไงซึ่งมันก็จะมีความผิดตามกฎหมายก็ต้องไปสอบกันเป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหมล่ะ
อืม ถูกถูกใช่ใช่เพราะว่าทางท่านผู้ว่าเองก็สั่งการนะคุณหนูนาบอกว่าโอเคถ้าสมมติว่า
โอ้โห
ควบคุมสถานการณ์อะไรได้เรียบร้อยเนี่ยคือจะต้องมีการตรวจสอบโรงงานทันทีแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยท่านกำชับเลยนะเพราะว่าคือจากที่เราเห็นน่ะมันมีแบบกอง
อืม
ลักษณะเป็น พวกพลาสติกหรือแม้กระทั่งเป็นวัตถุไวไฟอะอะไรต่างๆส่วนว่า
อืม
ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเขาระบุไปเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวคงต้องมีการตรวจสอบต่อ
คือเขาบอกแบบนี้ค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดก็บอกว่าช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเคยมีหนังสือสอบถามไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดเลยว่าช่วยตรวจสอบหน่อยนะว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยนะมีโรงงานเถื่อนหรือเปล่าที่ไม่ได้รับใบอนุญาตอะไรต่างๆเพื่อจะได้เข้าไปตรวจสอบดำเนินการก็สอบถามไป39แห่งแต่ว่าสำหรับทางท้องถิ่นแห่งนี้เนี่ยไม่ได้แจ้งว่ามีหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ อืม
นะคะแล้วก็นะอุตสาหกรรมจังหวัดก็บอกว่าตัวเองอยู่มา1ปีก็ไม่พบว่าโรงงานแห่งนี้มีการกระทำความผิดแต่ณตอนนี้มีความผิดเพราะว่าการกระทำของเขาถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมาย
ครับ
นะซึ่งก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับ
อ้าวเหรอฮะจริงๆก็ไม่รู้นะ
เออ
ใหญ่มากเลยนะคะไม่ใช่แบบโกดังหรือว่าโรงงานเล็กๆนะคะ
จริง ครับ
นี่ค่ะพอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วผลกระทบมันเยอะนะคะ
โอ้ ใช่
คือรถดับเพลิงนี่แทบจะมาจากทั้งจังหวัดเลยมั้งคะเนี่ยหรือยังไงคือแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะคุมได้สนิทเมื่อไหร่ยังไงเพราะว่าที่กองกองกันอยู่นี่ก็อีกเยอะแยะมากมาย
ถูก อืม จริงคุณหนูนา
เนี่ยค่ะแล้วก็โกดังบางส่วนก็พังลงมาด้วยนะคะถล่มลงมาด้วยจากเรื่องของเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
นี่ค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดเหตุวันนี้จากทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์
อาใช่
จังหวัดสมุทรสาครซึ่งท่านผู้ว่าก็ไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปบัญชาการไปตรวจสอบเหตุการณ์ไปดูเรื่องของผลกระทบแต่ว่า
ครับ ถูกต้อง
ตรงจุดเกิดเหตุโดยรอบเนี่ยมีคันคูน้ำอยู่โดยรอบนะคะก็เลยอย่างน้อยๆก็เบาใจไปได้เปลาะหนึ่งว่ามันก็น่าจะช่วยทำให้เพลิงเนี่ยไม่ลุกลามออกไป ยังพื้นที่ชุมชนโดยรอบแต่ก็ไว้วางใจไม่ได้อะ
ครับ อืม
นะก็ต้องพยายามที่จะคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุดเดี๋ยวยังไงถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามนะรายละเอียดความคืบหน้ากันต่อไปแล้วกันค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับคุณหนูนานะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งสัตหีบโอ้โห วันนี้เห็นหลายๆสื่อแจ้งกันมาบอกข่าวด่วนข่าวด่วน
อาใช่
มีถังแก๊สอัดลูกโป่งเนี่ยระเบิดเหรอคะ
ถูกครับใช่ครับแล้วก็ คือคนที่ทำหน้าที่อัด ลูกโป่งอะอัดแก๊สเนี่ย
อืม
ขาขาดนะฮะ แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายด้วยจากงานตรุษจีนที่วัดหลวงปู่อี้นะฮะ ไปดูกันหน่อยเรื่องนี้ก็เป็นการเพิ่มเติมว่าทางกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเนี่ยเขามีการรายงานว่าเกิดเหตุถังแก๊สอัดลูกโป่งระเบิดภายในวัดหลวงปู่อีนะฮะขออภัยหลวงปู่อีที่วัดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วก็หลังรับแจ้งเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเข้าไปตรวจสอบนะที่เกิดเหตุแล้วก็มีการประสานทางทีมกู้ชีพเข้าไปสนับสนุนด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน โดย1คนเนี่ยก็คือขาขาดเป็นชายอายุประมาณสัก 50 60 ปีขออภัย60 ปีสภาพเขาบอก
ค่ะ
ข้อขาข้างขวาขาดนะอาการสาหัสื
อ ม
เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบบริเวณโดยรอบพบรถยนต์ที่จอดอยู่ใกล้กับจุดระเบิดเสียหายหลายคันแล้วก็จากแรงอัดระเบิดแล้วก็เศษเหล็กจากถังแก๊สโดยตำรวจได้มีการกั้นบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุเพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่า พบว่าส่วนผสมของแก๊สที่นำมาใช้ในการอัดลูกโป่งคุณหนูนาเป็นการนำเอาโซดาไฟมาผสมกับน้ำเปล่า
อืม อืม
แล้วเอาแก๊สมาอัดในลูกโป่งทำให้ลอย
อืม
ซึ่งถังแก๊สดัดแปลงให้สะดวกต่อการใช้งานแล้วค่อนข้างจะเก่ามาก
ใช่เท่าที่เห็นนะเนาะ
นะครับน่าจะเป็นใช่
สภาพมันก็ดูเก่าๆอะเนาะ
ถูกครับน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีรถยนต์เสียหายจำนวนมากด้วย
หลายคันเลย
ถูกครับแล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้เป็นคืนแรกของเทศกาลตรุษจีนที่วัดสัตหีบด้วย
ค่ะ
นะครับระหว่างวันนี้จนถึง4กุมภาพันธ์โดยมี งานมหรสพสมโภชตลอดงานนะครับซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่อีแล้วก็ซื้อของกินภายในงานจำนวนมากด้วยนะฮะ
นี่นะคือเกิดช่วงกลางวันนะ
ใช่
ถ้าเกิดช่วงเย็นช่วงค่ำคนน่าจะเยอะมากโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าความเสียหายความสูญเสียมันจะมากกว่านี้หรือเปล่า
อืม ถูกครับ จริงคุณหนูนา
นะเพราะฉะนั้นหลังจากเกิดเหตุนี้ก็เข้าใจว่า ทางวัดเองหรือว่าทางผู้จัดงานก็คงจะต้องเข้าไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันต้องใช้ถังแก๊สหรืออะไรที่มันดูแล้วจะเป็นอันตรายหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับครับ อืม อืมใช่ ถูกครับผม
อืม
นะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันด้วย
ใช่ที่สัตหีบนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
นะคะมาต่ออีกข่าวนึงวันนี้หลายคนติดตามเพจคงจะได้เห็นแล้วกับการไปทำข่าวแถลง
อืม ครับ
นะจากทางสอบสวนกลางไปทลายนะโรงงานผลิตยาย่านหลักสี่นะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ายึดอะไรมายึดยาสเตียรอยด์ค่ะเป็นยาสเตียรอยด์ที่ไม่ขึ้นทะเบียนค่ะ
ถูกครับ
จริงๆพูดถึงสเตียรอยด์เนี่ยก็ได้ยินว่าอ้าวทำไมอ่ะฉันก็กินนะหมอก็ให้ฉันไข้อยู่ก็ใช่ไงอันนี้ก็คือตามใบสั่งยาตามใบแพทย์ใช่ไหมที่คุณหมอเป็นคนจ่ายยา
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะแต่ที่ไปเจอวันนี้คือก็จะเป็นแบบบรรจุกันไปแล้วก็จำหน่ายโดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์อ่ะ
อืม ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดไงคะเอาง่ายๆว่าสื่อก็พาดแบบสเตียรอยด์เถื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อืม
ไม่ได้ขึ้นทะเบียน 1,900,000 เม็ด
ใช่
โอ้เยอะมากใช่ใช่นะคะวันนี้ก็ทั้งสอบสวนกลางชุดที่ไปจับกุมแล้วก็ทางผู้แทนจากอย.
เยอะมาก ครับ อืม ครับ
นะก็มาแถลงการเพราะว่าเขาได้รับการประสานงานจากอย.ว่ามีการลักลอบผลิตยาสเตียรอยด์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
ครับ
แถวแจ้งวัฒนะซอย6เขตหลักสี่นะคะ
อืม ครับ
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่าไปพบหญิงสาวคนหนึ่งนะบอกเป็นผู้รับอนุญาตผลิตยาแผนปัจจุบัน
ครับ
โดยสถานที่ดังกล่าวได้รับอนุญาตให้เป็นสถานที่ ผลิตผลิตภัณฑ์ยาแผนปัจจุบันและขายส่งยาแผนปัจจุบัน
อืม ครับ
ที่เขาผลิตนั่นแหละแต่ว่าไปตรวจสอบพบการผลิตยาสเตียรอยด์ที่ไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาแล้วก็ตรวจยึดของกลางอย่างที่บอกได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะนะก็จะเป็นสเตียรอยด์ก็จะแยกเป็นหลายสีมากอะไรแบบนี้นะ 1,900,000 เม็ด1,930,000
ครับ อาใช่ใช่
เม็ดเยอะมากเกือบ2 ล้านเม็ดเลยนะ
ใช่ ซึ่งโรงงานดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้กล่องลังเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ใช้แล้วเนี่ยบรรจุยาสเตียรอยด์ของกลางในการจัดเก็บแล้วก็ขนส่ง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ เป็นการขนส่งเพื่อตบตายากแก่การตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งยาดังกล่าวเนี่ยหากพบมีการกระจายออกไปสู่ท้องตลาดกุณนาแล้วประชาชนนำไปบริโภคจนเกิดอาการเจ็บป่วย
เออ ค่ะ ค่ะ
จะมีมูลค่าความเสียหายในระบบสาธารณสุขนะครับไม่ต่ำกว่า10ล้านบาท
ก็คืออย่างนี้คือเวลาถ้าสเตียรอยด์คือสเตียรอยด์มันก็มีความจำเป็นในการรักษาโรคบางชนิดแหละที่เราจะเห็นว่าคุณหมอออกให้เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ อืมอืมใช่
นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถามว่าใช้บ่อยๆใช้มากๆมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกายคุณหมอก็จะรู้แหละว่าเขาก็จะให้
ถูก อืม
สั่งยาให้ปริมาณที่เท่าไหร่อะไรยังไงทีนี้อย่างวันนี้ทางผู้แทนอย.ที่มาพูดเนี่ย
ครับ
ก็บอกเหมือนกันว่า คือโอเคบางคนซื้อไปกินแล้วมันหายหรือที่ผ่านๆมาที่เคยไปจับจำได้ไหมที่เอาสเตียรอยด์ไปผสมกับ
อืม ครับครับ อ่าฮะ
พวกอะไรนะที่มันเป็นยาชงยาดื่มอ่ะ
อืม
ที่เขาชอบสั่งกันในโลกโซเชียลอ่ะผสมอ่ะแล้วบอกอุ้ยกินแล้วมันมีกำลังวังชาอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอไม่ได้กินแล้วมันก็
อ่าฮะ อืม
ไม่ไหวเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอ่ะก็มี
ประมาณนั้นนะ อืม
คุณพ่อคุณแม่ดิฉันก็เคยบอกเนี่ยคุณลุงข้างบ้านนะเขาไปซื้อมานะตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้น
ครับ อืม
แล้วก็เป็นตัวที่เขาเคยมาแถลงนะ
ฮะ
แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังไงแล้วก็บอกว่าเนี่ยมากินนะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ออกข่าวใช่ไหมอย่าซื้อมากินนะหัวเข่านะจากที่แบบเดินไม่ได้เลยว่าตอนนี้เขาเดินได้เลยนะ
อ๋อเหรอฮะ ครับ อืมอืม อ่าฮะ
สั่งให้แม่หน่อยสิแล้วก็บอกว่าไม่ได้แล้วก็บอกว่าหมูมันไม่ปกติ <laughs> ซื้อมาเดินได้ปลอขนาดนั้นอ่ะ
คือ มันก็แปลกๆเอออะไรจะหายปลิดทิ้ง
แล้วก็จริงพอหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังนั้นเราก็มีการเตือนไป
ครับ
นะก็เขาก็แอบฟังนิดนึงนะสำหรับคุณลุงที่รู้จักกัน
อืม ครับครับ
พอไม่ทานปุ๊บเป็นไง มันก็กลับมา แบบไม่ค่อยมีแรงเหมือนเดิม
เออ
เขาก็เลยเอ๊ะไงเขาก็เลยไม่ได้สั่งพอไม่ได้สั่งก็เลยว่ามันก็เป็นจริงอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
มาพบที่หลังว่ามันก็เป็นยี่ห้อที่แบบว่าเขาเคยมีการไปบุกทลายไปจับกลุ่มนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้าจะสั่งอะไรมาทานแบบนี้นะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่ได้ จากคุณหมอหรือว่าไม่ได้รับใบรับรองจากทางแพทย์อะหรือว่าหน่วยงานใช่แล้วก็คุณหมอไม่ได้แนะนำให้ทานเองเนี่ย
จากอย. ค่ะ
คือไปสุ่มสี่สุ่มห้าทานโดยที่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ที่เคยไปจับไงที่แบบผสมกันเลยอ่ะทำโอ้โหเป็นบ้านผสมกันแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ มันไม่ใช่อ่ะแล
มันน่ากลัวมาก
้วทีเนี้ยคือสมมุติว่าเราทานไปโดยที่แบบก็ไม่ได้ ไม่อะไรอะทานไปเรื่อยๆสะสมสะสมไปก็มีผลต่อร่างกายนะฮะ
ใช่ถูกต้องนะคะคือพอไม่กินก็เหมือนเดิมพอกินก็รู้สึกโอเคขึ้นมันก็เหมือนติดอ่ะมันต้องกินไปตลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยาพวกนี้นะเออ ถูก ถูก ใช่ใช่นะครับ
นะคะอันนี้ก็มีโทษนะคะนะ
ก็ ความผิดตามพรบ นะพรบยา
ค่ะ
ก็ฐานผลิตยาไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยาระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทีนี้เนี่ยในมุมของทางคุณหมอเองก็คือนายแพทย์วิทิตสฤษดิ์ดีชัยกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ระบุว่าปัญหาการนำยาสเตียรอยด์ไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่คุกคาม สุขภาวะของประชาชนคนไทยแล้วก็บั่นทอนระบบสาธารณสุขมาอย่างยาวนานนะครับโดยพบว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการนำยาสเตียรอยด์ไปลักลอบผสมในการผลิตภัณฑ์สุขภาพหลายชนิดส่งผลให้ประเทศเนี่ย
อืม
ต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมากในการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากการบริโภคสเตียรอยด์นั่นเองนะครับ
นั่นนะคะนะคะอ่ะปิดท้ายกันที่อินเดียค่ะ นะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์เศร้าที่ไม่คิดจะเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆก็
เป็น ใช่ครับ
เห็นภาพเราก็แอบเป็นห่วงแหละนะคะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานข่าวนะคะแล้วก็ขอบคุณภาพข่าวแล้วก็รวมถึงคลิปจากทางซินหัวด้วยนะคะก็บอกว่าที่อินเดียนี่มีเหตุสลดเกิดขึ้นเป็นการเหยียบกันเสียชีวิตในพิธีพิธีหนึ่งที่ชื่อว่าพิธีมหากุมภเมลานะคะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ก็โหเห็นบอกเห็นตัวเลขเนี่ยคุณดูนะ เขาบอกว่าคนนับล้านเลยไปอยู่กันที่นี่นะคะ
ใช่ครับคือ
คือมันเป็นพิธีอะไรพิธีล้างบาปตามความเชื่อของชาวฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อยู่ที่รัฐอุตตรประเทศของอินเดียนี่แหละก็วันนี้เอง29มกราคม คือยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อยตอนนี้คืออยู่ที่15รายแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูกันอยู่ได้จะเห็นภาพคลิปจากด้านบนว่าคือมีผู้คนหลั่งไหลไปในพิธีดังกล่าวนั้นเยอะมากแล้วแทบจะเดินกันเบียดเสียดจนแทบจะไม่มี
อืม
ช่องว่าง
ใช่ค่ะ
เรื่องของโอ้โหอากาศหายใจอะไรต่างๆด้วยนะครับ
อืม
โดยภาพถ่ายจากโดรนเขามีการเผยว่ามีผู้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวเนี่ยหลายล้านคนเดินเบียดเสียดกันแบบไหลชนไหล ตั้งแต่ก่อนรุ่งสางในวันนี้ 29 มกราคมซึ่งถือเป็นวันที่เป็นมงคลที่สุดในพิธีมหากุมภเมลานะโดยทางการอินเดียคาดว่าจะมีประชาชนมากถึง100ล้านคน เดินทางมาที่เมืองปรยาคราชนะฮะเพื่อเข้าร่วมพิธีดังกล่าวนะครับโดยเจ้าหน้าที่เขาให้ข้อมูลว่าการเหยียบกันเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยตอนเวลาประมาณตอนตีหนึ่งตามเวลาท้องถิ่นแต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยยังไม่รุนแรง
อืม
และไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเหยียบกัน
<coughs> ค่ะ
แต่จากนั้นเนี่ยผู้เข้าร่วมพิธีได้ล้มทับกันหลังถูกผลักมาจากด้านหลัง
นี่ไงคือจริงๆเราเคยมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจำได้ป่ะ
อ่า
ที่ต่างประเทศอะที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นเทศกาลเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่เกาหลีใต้ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็
เอออะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันนึงบอกว่าโอเคอะมันมีเหมือนคนนึงล้มอะใช่ไหมคือคนนึงมันเหมือนโดมิโนเลยอะ
อืม ใช่ใช่ ถูกครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เอาล้มกันแล้วก็หูตายแล้วแล้วคนเยอะขนาดนี้อะ
คือ
คนเยอะมากอ่ะ
ความเบียด เขาเรียกอะไรความเบียดเสียดอยู่ในนั้นนะคุณหนูนาแล้ว
ใช่
เรื่องของอากาศหายใจอะไรต่างๆพอมันทับแบบมีการทับกันมากๆใช่ไหมฮะมันก็
ค่ะ
เนี่ยแหละทำให้มีเรื่องของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
แล้วบอกว่าทำไมคนถึงมาเยอะกันขนาดนี้ก็อย่างที่บอกเนาะก็เป็นพิธีสำคัญนะคะเป็นพิธีล้างบาปตามความเชื่อของชาวฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถูกครับ
ที่เขามาจัดขึ้นที่นี่แหละนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
อืมใช่
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อกันว่าแม่น้ำสามสายได้แก่แม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนา
ใช่ ครับ
และแม่น้ำสรัสวดีซึ่งเป็นแม่น้ำในตำนานโบราณของอินเดียเนี่ยมาบรรจบกันนั่นเอง
ถูกครับ
นะคะก็อย่างที่บอกว่าตลอดการจัดงานจะมีคนมาคาดว่าจะมีคนมาเข้าร่วมพิธีกว่า100ล้านคนนะคะ
ใช่ถูกต้องครับก็ดูในมุมผู้เห็นเหตุการณ์หนึ่ง เขาเล่าว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยถูกกั้นโดยรั้วแล้วก็มีตำรวจพร้อมไม้กระบองเนี่ยยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แรงผลักจากด้านหลังเนี่ยมันรุนแรงจนผู้คนเนี่ยเริ่ม ล้มทับกันมีคนนอนอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดโดยไม่รู้ว่าบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยล้มลงแล้วก็ถูกฝูงชนเนี่ยเหยียบมีเด็กเล็ก ผู้หญิงหลายคนพลัดหลงกันในงานแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือด้วย
ก็บอกว่าจริงๆพิธีนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เออ ครับ อืมอืมครับ
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากถึงเกือบ148ล้านคนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ใช้มาตรการต่างๆเพื่อจะรับมือกับฝูงชนไม่ว่าการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ครับ ครับ
การเพิ่มแพทย์มีการเตรียมรถไฟรถบัสพิเศษแล้วก็มีการนำซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI
อืม
มาใช้ในการรับมือกับฝูงชนจำนวนมากแบบนี้
ครับ
จริงๆพิธีนี้มีคนดังหรือว่าคนสำคัญของอินเดียเข้าร่วมด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของอินเดียก็
ครับ
มีมหาเศรษฐีของชาวอินเดียก็มีนะคะ
อืม
มีนักร้องนำต่างๆนักแสดงของอินเดียชื่อดังอะไรเงี้ยก็มาร่วมพิธีมหากุมภเมลาด้วยเหมือนกันแต่ถามว่าที่ผ่านมาในอดีตเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
มีค่ะก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าเป็นวันที่เป็นมงคลที่สุดในพิธีแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจัดครั้งสุดท้ายก็คือปี 2013
โอ้โฮตอนนั้นนี่มีผู้เสียชีวิต
คือมันก็ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วไหมหรือยังไงจัดครั้งสุดท้ายปี 2013 ตอนนั้นเสียชีวิต36รายค่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะคะ
อืม แสดงว่าจัดถ้า ในข่าวบอกว่า2013แสดงว่าหลังจากนั้นก็คือไม่ได้มีการจัดเลยใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้นะ
ในข่าวว่าอย่างนั้นนะคะ
เอออาจจะเป็นไปได้นะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอินเดียด้วยแล้วก็
ค่ะ
คงจะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าน่าทาง รัฐบาลของอินเดียเองก็น่าจะมีการ กำชับทางเจ้าหน้าที่ในเรื่องของหนึ่งเรื่องของมาตรการที่ยังต้องเข้มแล้วก็สองก็คงจะต้องไปดูรายละเอียดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างแล้วต้องวางมาตรการอย่างไรต่อไป
ก็เห็นมาว่าพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะถูกระงับชั่วคราว
นะฮะ ครับ
นะหลังจากที่มีผู้คนมารวมตัวกันจำนวนมากแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ก็ยังมีคนมารอที่จะเข้าร่วมพิธีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถที่จะควบคุมหรือว่าบริหารจัดการได้หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่าดูจากคลิปเนี่ยจากซินหัวนะคะคือคนแบบเยอะมากเลยเนาะ
อืม ครับ ครับ จริงเบียดเสียดกันแบบ มันไหลชนไหลอ่ะอย่างที่บอกไปแล้วฝูงชนแบบถ้าสมมติถูกผลักมาความแรงแล้วก็ ล้มลงไปล้มลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ไม่เห็นแล้วมันก็เกิดการเหยียบกันแบบเนี้ยมันก็เป็นไปได้หมดนะ
ค่ะ นะคะอ่ะ
นะฮะครับ
ประมาณนี้นะคะสำหรับในช่วงของยำข่าวค่ำนะคะขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคุณปทุมคำเมืองนะคะบอกว่าอ่านข่าวได้ดีมากค่ะเข้าใจง่ายนะคะขอบคุณมากแล้วก็คุณพัชรัตน์เหรอบอกอะไรอ่ะ
ทักทายด้วย ขอบคุณมากครับ
การจราจรใช่ไหม
ใช่ใช่
สายเอเชียขาเข้าทีกทมครับหมายถึงว่าการจราจรเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็สาย เอเชียเหรอสายเอเชียเดี๋ยวผมดูล่าสุดให้โอเคเหมือนจะมีแหว่งหัวต้นอยู่ชุดหนึ่งนะคุณดูนะ
ใช่ ติดใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใช่ เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้ทีหนึ่งแถวแถวสถานีไฟฟ้าโรจนะ2นะ
น่าจะมีไม่อุบัติเหตุก็ต้องเป็นการทำงานมีเหตุแน่นอนนะคะ
ถูก ได้เดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับเพิ่มเติมกันนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณทองนินทักทายกันนะคะคุณจันทาลอยหาสุขสันต์วันตรุษจีนเฮงเฮงรวยๆ
เช่นกันครับผม
สุขภาพแข็งแรงคุณศรีนินบอกว่าข่าวตำรวจเสียชีวิตช่วยประชาชนโซ่ตกขอสดุดีหมูปิ๊กด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ขอให้สู่ภพภูมิที่ดีครับผมนะคะ
ครับ
ใน YouTube มีไหมคะ
ใน YouTube ไม่มีครับคุณหนูนาฮะ
โอเคค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับยำข่าวนะคะขอบคุณคุณนพรัตน์ค่ะ
ครับผม ใช่ ขอบคุณคุณหนูนาครับขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
พักกันครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
FM91 Trafficpro.